ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในครั้งนั้นพระองค์ทรงปรารภเศรษฐี ชื่อว่าอปุตตกะ หมายความว่าเศรษฐีผู้ไม่มีบุตร จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนาว่า หันนันติโลภา ทุมเมทังเป็นต้น ความมีอยู่ว่าเมื่อพระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงสดับการทำกาละของเศรษฐีนั้นแล้วคือเศรษฐีนั้นตาย จึงตรัสถามว่าทรัพย์สมบัติ ของบุคคลที่ไร้บุตร จะพึงตกแก่ใคร เมื่อได้ทราบข่าวจากบรรดาหมายข้าราชบริพารทั้งหลายผู้วินิจฉัยคดี ว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องถึงกับพระราชา จึงให้นำทรัพย์มาจากเรือนของเศรษฐีนั้นมาสู่ราชตระกูล ใช้เวลาขนอยู่ถึง7 วัน แล้วจึงได้เสด็จไปสู่สำนักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเข้าไปเฝ้าแล้วสมเด็จองค์พระทีปแก้วตรัสว่าขอเชิญพระมหาบพิตร พระองค์ทรงเสด็จมา ที่นี่เพราะเหตุอันใดหนอ เพราะเวลานี้วันนี้มาแต่ยังวัน พระองค์จึงได้กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าข้ามีข้าบดีผู้เป็นเศรษฐีในกรุงพาราณสีนี้ ทำกาละคือตายเสียแล้วข้าพระพุทธเจ้านำทรัพย์สมบัติ ซึ่งเศรษฐีนั้นเป็นคนไร้บุตร ไปภายในพระราชสำนักเมื่อเสร็จแล้วจึงกลับจึงมาเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า มีเรื่องทั้งปวง ซึ่งตามในที่มีมาในพระสูตรทั้งหลายเหล่านั้นมีอยู่ว่า เมื่อพระราชากราบทูลข้อความนี้แล้ว ได้ยินว่าเศรษฐีนั้น เมื่อเขานำภาชนะอันมีรสเลิศต่างๆเข้าไปให้ด้วยถาดทอง เศรษฐีนี่มีสตังค์มากเขาใช้ถาดทอง เป็นเครื่องรองรับอาหาร ถ้าเศรษฐีนั้นก็กล่าวว่าพวกมนุษย์ ย่อมกินโภชนะอย่างเป็นเช่นนี้ได้หรือ นี่มนุษย์ที่เขาไม่กินกันอย่างนี้ พวกเจ้าทำการเยาะเย้ยเราหรือยังไงเดี๋ยวนี้แน่ นี่มันเป็นกฎของกรรม เวลาเขานำอาหารดีๆใส่ถาดทองคำไปให้แกก็หาว่าเขาเยาะเย้ย เมื่อเขาเข้าไปตั้งไว้ในที่ใกล้ของแกแกก็ไล่ทุบไล่ตีคนทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยก้อนดินบ้างได้ท่อนไม้บ้างเป็นต้น ไล่คนทั้งหลายเหล่านั้นให้หนีไป นี่เวลาที่แกจะบริโภคอาหาร แกก็ไม่กินข้าวดีๆแกกินปลายข้าวไอ้ปลายข้าวที่ละเอียดเอียด แต่ก็มีน้ำผักดองเป็นกับ นี่เป็นเรื่องราวที่แปลกของบรรดาคนที่เป็นเศรษฐีเขาไม่จะกินของดีกัน เวลานี้ของบรรดาเศรษฐีทั้งหลายกินอาหารในบ้านไม่ค่อยอร่อย ก็ต้องไปกินอาหารนอกบ้านที่มันมีราคาแพงกว่าจึงจะโก้จึงจะเก๋ หรือว่าบรรดาเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นในสมัยนั้นเวลาเขาจะกินกันเขากินข้าวมาทุกปายาต ที่เป็นของที่มีรสเลิศภาชนะที่ใส่ก็เป็นภาชนะทองคำแต่ว่าเศรษฐีคนนี้ไม่เป็นอย่างนั้น เขาถาดทองคำไปให้ใส่ของอาหารดีๆไปให้แกไล่ตีเขา แต่ก็กลับกินข้าวปลายข้าวกับน้ำผักดองเป็นอาหาร นี่ตามบาลีท่านกล่าวไว้ว่านี่จึงเป็นโภชนะที่มนุษย์แกบอกว่าไอ้นี่สิ ปลายข้าวนี่กับน้ำผักดองนี่มันจึงเป็นอาหารที่มนุษย์ควรจะกิน มนุษย์อะไรกินของยิ่งไปกว่านี้มันไม่ใช่มนุษย์แกว่าอย่างนั้นนี่เป็นเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องอาตมา เมื่อเขาเข้าไปตั้ง ผ้าคือเอาผ้าเข้าไปให้ก็ดี เอายานพาหนะเข้าไปให้ก็ดี เอาร่มหรือว่ารองเท้าที่น่าใช้ เข้าไปให้ก็ดี แกก็ไล่ตีพวกนั้น เพราะว่า แกก็ไล่ตีคนพวกนั้นด้วยก้อนดินบ้างก้อนหินบ้าง ไม้บ้าง ไล่ขว้างไล่ตีให้หนีไป ในเวลาที่แกจะนุ่งผ้าแทนที่นุ่งผ้าดีๆ กับนุ่งผ้าป่านที่มีเนื้อเลวๆเวลาที่จะเอาใช้ร่มก็เอาใบไม้มาทำร่ม เอาใบไม้เอากิ่งไม้มาถือไว้ทำร่ม เวลาจะไปไหนรถดีๆรถใหญ่ๆรถสวยๆจะไปนั่งก็นั่งรถเก่าๆก็ยังดียังนั่งรถ เพราะว่าเป็นเศรษฐีจำจะต้องมีรถแต่ก็มีรถเก่าๆใช้ความจริงคนเล่นของเก่านี่ก็ดีเหมือนกัน องค์สมเด็จพระภควันที่ได้ทรงตรัสเล่าบุพกรรมของอปุตตกะเศรษฐีนั้นว่า พระมหาบพิตร เรื่องเคยมีมาแล้ว คือกหบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้น ต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้า มีนามว่าตาคระสิกขี ด้วยบิณฑบาตคืออาหารแล้วกล่าวว่า ท่าน ทั้งหลายจงให้บิณฑบาตคืออาหารแก่สมณะ เมื่อแกสั่งอย่างนี้แล้วก็ลุกจากอาสนะแล้วก็หลีกไป นี่ต่อมาได้ยินข่าวว่า เมื่อเศรษฐีนั้นเป็นผู้ไม่มีศรัทธาอยู่ แล้วก็แกก็เป็นคนโง่เขลา เมื่อกล่าวอย่างนั้นแล้วก็หลีกไป บรรดาบุตรก็ดีภรรยาก็ดีเขามีศรัทธามีความเลื่อมใสในพระปัจเจกพุทธเจ้า เธอคิดว่านี่เป็นการนานแล้วหนอ เราจึงได้ยินคำว่าจงให้จากปากคำของเศรษฐีนี้ เพราะปกติตาคนนี้แกไม่เคยยอมให้อะไรใครเลย ญาติจะจนคนจะตายมาขอแกไม่เคยให้คำว่าให้ไม่มีคราวนี้มีคำว่าจงให้ ฉะนั้นความดีใจของพวกเขาจึงเกิดขึ้นสำหรับบุตรปัญญา วันนั้นมีความเต็มตื้นไปด้วยปีติ จึงตั้งใจไว้ว่าจะถวายอาหารและบิณฑบาตแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างดีที่สุดที่เพิ่งมีในวันนั้น เขาทั้งหลายเหล่านั้นยังรับบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้ามา แล้วก็ได้ถวาย บิณฑบาต มีอาหารอันมีรสเลิศมีความประณีตอย่างยิ่ง ให้เต็มบาตร แล้วก็ถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าไป ฝ่ายท่านเศรษฐีนั้นกลับมาแล้วเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น จึงถามว่า นี่สมณะ ท่านได้อะไรมาบ้าง เมื่อถามพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็จับบาตร ของพระปัจเจกพุทธเจ้า เปิดฝาบาตรมองดู เห็นอาหารในบาตรมีรสมีเป็นอาหารปราณีตเป็นของดีเป็นกรณีพิเศษ ก็มีความเดือดร้อนในใจ จึงได้คิดว่า เจ้าพวกทาสหรือกรรมกร ของเรานี่ ถ้ามันจะกินของดีๆอย่างนี้ยังดีกว่าพระ เพราะว่าเจ้าพวกทาสและกรรมกรพวกเราของเรานี่กินแล้วมันก็ยังทำงานทำการให้แก่เรา ทั้งนี้แต่ว่าพระองค์นี้จะกินแล้วจะทำอะไรบ้าง พระองค์นี้จะกินแล้วแกก็นอน นอนหลับนอนหลับตื่นมาก็มาบิณฑบาต มาขอข้าวชาวบ้านกิน เพราะฉะนั้นการให้อาหารอย่างนี้กับพระประเภทนี้ เราก็ชิบหายแน่ ท่านคิดอย่างนั้น ตามบาลีได้กล่าวว่าอันหนึ่งเมื่อท่านเศรษฐีนั้น ปลง ที่ตอนนี้เห็นจะเป็นกรรมอันหนึ่งที่เขาต้องกินอาหารเร็วๆท่านบอกว่าเศรษฐีคนนั้น ฆ่าบุตรน้อย คนหนึ่งของพี่ชายจากชีวิต ในศัพท์ภาษาบาลีท่านเรียกว่าปลง เพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติได้ยินว่าเด็กคนนั้น เมื่อเวลาที่พ่อตายแล้ว ก็เวลาที่จะไปไหนก็ไปไหนกับอา ไปไหนก็ไปกับคุณอาด้วยคุณอาก็จับมือ แกก็จับนิ้วมือของท่านมหาเศรษฐีผู้เป็นอา เที่ยวไปเดินไปไหนก็ไปด้วยบาลีท่านบอกว่าเที่ยวไป เมื่อเวลาไปแต่ไหนก็พูดว่านี่ยานนี้นะที่เรานั่งมาเนี่ย ตัวรถเนี่ยเป็นรถของบิดาของฉัน โคตัวนี้ที่ลากรถก็เป็นโคของบิดาของฉัน อะไรก็ตามในบ้านเด็กเห็นเขาบอกว่านี่ก็ของพ่อของฉันนี่ก็ของพ่อของฉันไอ้นั่นก็ของพ่อของฉัน ก็สร้างความเจ็บใจแก่ท่านมหาเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐีก็คิดว่าบัดนี้เจ้าเด็กคนนี้ มันยังเป็นเด็กก่อน ยังกล่าวว่าอย่างนี้ถ้าในการต่อไปเด็กนี้เมื่อโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้ว ใครจะรักษาโภคทรัพย์ทั้งหลายในเรือนนี้ได้มันก็จะเอาหมด ไม่ได้การ <coughs> ไอ้เจ้าเด็กคนนี้เอาไว้ไม่ได้ต้องฆ่ามันเสียจึงนำเด็กคนนั้นไปสู่ป่า แล้วก็จับที่คอบีบคอเหมือนกับบีบหัวมันใช่ไหมอย่างนั้น จับบีบคอให้เด็กเขาตายแล้ว ก็ทิ้งไว้ที่กอไม้แห่งหนึ่ง เป็นอันว่าไอ้กรรมนี้แหละ นี่เป็นเหตุให้เป็นบุพกรรมของท่านมหาเศรษฐีนั้น นี่ต่อมาท่านกล่าวว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำนี้ว่าพระมหาบพิตร ด้วยผลแห่งกรรมที่กาบดีคือเศรษฐีผู้นั้น ต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้ามีนามว่าตัคระสิกขี ด้วยบิณฑบาตนั่นแหละ เศรษฐีนั้นจึงเข้าถึงสู่สุคติคือโลกสวรรค์7 ครั้ง มีความจริงเพราะเขาถวายสั่งให้ถวายอาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า เขาก็ได้มีโอกาสเป็นไปเกิดเป็นเทวดา7 ครั้ง น่าคิด บุญกับบาปนี่มันแยกกันในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเวลาที่ทำบุญแล้วก็นึกไปด้วยถ้ามาเกิดกรรมอะไรไม่ดีขึ้นมาในปัจจุบันก็นึกถึงบาปบ้างดูตัวอย่างเศรษฐีคนนี้เป็นสำคัญ ท่านได้กล่าวต่อว่าได้ผลที่เหลือแห่งกรรมนั่นแหละ เศรษฐีจึงครองความเป็นเศรษฐีอยู่ในกรุงพาราณสีนี้ถึง7 ครั้ง หมายความว่าบุญที่ถวายกับพระปัจเจกพุทธเจ้าใหญ่พระเพท ตั้งใจสั่งแต่มาทีหลังไม่เต็มใจให้ แต่ก็ให้ไปแล้วก็มีใจประนามในพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น แม้แต่บุญมาท่านนี้จะว่าเลวก็ไม่ใช่จะว่าดีก็ไม่เชิงตอนต้นดีตอนหลังเลว บันดาลให้ท่านเป็นเทวดาถึง7 หน แล้วก็เสกกรรมความดีนั้นบันดาลให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีในกรุงพาราณสีถึง7 ครั้ง องค์สมเด็จพระมหาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไปว่าต่อไปว่าพระมหาบพิตร ด้วยผลแห่งกรรมที่คหบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้นให้ทานแล้ว มีความเดือดร้อนในภายหลังว่า ผู้ทาสและกรรมกรพึงบริโภคอาหารอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าพระกินแล้วนอน พวกนั้นกินแล้วทำงานให้เรา จิตของท่านมหาเศรษฐีนั้นจึงไม่น้อมไปเพื่อการบริโภคอาหารอย่างดีหรืออย่างฟุ่มเฟือย เมื่อให้แล้วมีอารมณ์ขี้เหนียว จึงไม่ต้องการอาหารดีไม่ต้องการอาหารฟุ่มเฟือย ไม่ต้องการภาชนะโกเก๋ และว่าจิตของท่านมหาเศรษฐีนั้นไม่น้อมไปเพื่อการใช้สอยผ้าอย่างฟุ่มเฟือยคือไม่ใช้ของดี และก็ไม่น้อมไปเพื่อจะใช้สอยยานพาหนะที่ฟุ่มเฟือยคือใช้รถดีๆไม่ชอบ และก็ไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอันดียิ่ง หมายความว่าไม่เจ้าชู้ ไม่แต่งตัวโก้เก๋ก็เลยไม่เจ้าชู้ด้วยมันก็ดีเหมือนกัน องค์สมเด็จพระภควันตรัสต่อไปว่าพระมหาบพิตร ด้วยผลแห่งกรรมที่ข้าบดีเศรษฐีนั้น ฆ่าแล้วซึ่งบุตรของพี่ชาย ซึ่งเป็นเด็กน้อย จะเป็นลูกของพี่ชายนั้นจากชีวิต เพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติคือมีความโลภในทรัพย์สมบัติคิดว่าเจ้าเด็กนี้มันโตขึ้นมามันก็จะยึดทรัพย์สมบัติของมัน ในทรัพย์สมบัติเหล่านี้นั้นที่เราครองอยู่มันก็จะประกาศว่านี่ทรัพย์พ่อของฉันนี่ทรัพย์พ่อของฉัน เราก็จะได้ความละอายแก่ใจ ฉะนั้นแกจึงฆ่าเด็กน้อยในเสียตาย เศรษฐีนั้นเพราะฆ่าเด็กนั้นจึงต้องไหม้แล้วในนรก เป็นอันมากสิ้นเวลาถึง100 ปี โอ้โห100 ปีนรกนี่มันต้องน่าคิดนี่ตกนรกชั้นไหนกันนี่นะถ้าไม่บอกเสียด้วย ถ้าลงในเวจีมหานรกก็ต้องคิด อย่างสัญชีพระนรกมีอายุ9 ล้านปีของเราเป็น1 วัน30 วันเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปี นี่ขุมที่หนึ่ง ถ้าลงนรกขุมนี้ก็แย่ แต่ถ้าตรงนรกขุมที่2ที่3ก็คูณใน2เรื่อยไป ถ้านรกขุมที่7ก็ต้องมีอายุครึ่งกัป ถ้านรกขุมที่8คือเวจีมหานรกก็มีอายุ1กัป นี่ก็จะลงขุมไหนก็ตามที่มันก็แย่100 ปีนรกก็ต้องคิดดูเฉพาะสันชีพนรกที่มีอายุน้อยที่สุด ก็มีอายุตั้ง9 ล้านปีของเราเป็น1 วัน30 วันที่นั่นเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปี โดยเขาวันเดียวในสันชีพนรกก็แย่นี่แกล่อเขา100 ปี เป็นอันท่านบอกว่าจึงไม่แล้วในนรกสิ้น ปีเป็นมากสิ้น100 ปี ท่านบอกว่าสิ้น100 ปีเป็นมากแต่มันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าสิ้นพันปีเป็นมากสิ้นแสนปีเป็นมากโอ้โห นี่ไม่ใช่100 ปีอย่างเดียวสิ้น100 ปีก็หลายหน สิ้นพันปีนรกนะ100 ปีนรกก็หลายหนสิ้นพันปีนรกก็หลายหน สิ้นแสนปีนรกก็หลายหนเป็นนั้นมาก ชนทั้งหลายก็ยังทรัพย์สมบัติที่ไร้บุตร ครั้งที่7นี้ ให้เข้าสู่ในพระราช ในพระคลังของหลวง ในผลนั้นเหลืออยู่แห่งกรรมนั่นแหละ นี่พระมหาบพิตร อันหนึ่งบุญเก่าของหบดีเศรษฐีนี้ หมดสิ้นแล้วคือแกทำบุญหนเดียว แกไม่ได้ทำต่อไปเพราะการให้เขานั้นไม่ใช่ให้เป็นสังฆทาน ให้ทานเป็นปาฏิปุคลิสทานสำหรับสังฆทานองค์สมเด็จพระวิจิตรมารกล่าวว่า คนผู้นั้นแม้จะเข้านิพพานบุญนั้นยังเหลือ นี่เป็นอันว่าเขาให้ทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าก็หมายถึงว่าความเป็นพระอรหันต์แต่ว่ามีคุณธรรม มีผลมากกว่าอัครสาวก รองมาจากพระพุทธเจ้า ให้ครั้งเดียวเป็นผลให้เกิดเป็นเทวดา7 หนเป็นมหาเศรษฐี7 หน แต่ผลแห่งการเสียดายในทรัพย์ก็เลยกลายเป็นคนไม่ต้องการของดี ผลแห่งการฆ่าบุตรชายของพี่ชายนี้เพื่อจะแย่งทรัพย์ก็ต้องตกนรกครั้งละ100 ปีนรกหลายครั้งพันปีนรกหลายครั้งแสนปีนรกหลายครั้งสบาย ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็จำไปด้วยเวลานี้ชอบแย่งทรัพย์แย่งสินกันมากไอ้เรื่องทรัพย์สินทำให้พี่น้องแตกร้าวกัน ฟ้องร้องกัน เพื่อแตกความสามัคคีเพราะทรัพย์สินนี่มีเยอะ นี่ต้องระวังระวังเรื่องนี้ไว้ด้วย ท่านกล่าวว่าบุญหมดไปเสียแล้ว และบุญใหม่ที่คหบดีเศรษฐีพวกนี้ ที่จะทำใหม่ไม่เคยมีเลยพระมหาบพิตร ก็ในวันนี้คหบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้นกำลังไหม้อยู่ในมหาโรรุวนรกสบาย มหาโรรุวนรกนี่มีอายุถึงครึ่งกัป อายุครึ่งกัปและการทรมานในนั้นคือเอาขาสองข้างจุ่มอยู่ในดอกบัวเหล็ก ที่มัดไว้จนแน่นขยับไม่ได้ มือสองมือจุ่มอยู่ในดอกบัวเหล็ก แล้วก็หัวจุ่มอยู่ในดอกบัวเหล็ก กลัวตัวโค้งอยู่ เหล็กนั้นก็คมไฟก็ไหม้ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ถ้าหล่นลงมาก็ถูกหอกถูกดาบที่รองรับแล้วก็ต้องกลับขึ้นไปใหม่ นี่เป็นการทรมานอย่างหนัก ต้องคิดนะคนที่อยากจะได้ทรัพย์อยากจะได้สินอยากจะกินบ้านอยากจะกินเมือง โอ้ระวังระวังให้ดี ถ้าปรารถนาได้โดยจิตที่ประกอบไปด้วยความไม่ดีคือเป็นการทุจริตคิดไม่ชอบ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเป็นของธรรมดา จะไปโทษจะไปว่าจะไปด่าจะไปติฉินนินทาใครก็ไม่ได้ ไอ้การที่จะทำบุญทำกุศลจะตนทำความชั่วไว้ผลมันแยกกัน ผลมันไม่ได้รวมกันความดีก็เป็นความดีความชั่วก็เป็นความชั่ว นี้ต่อมา พระราชาทรงสดับพระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบทูลแล้ว จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าพระพุทธเจ้าข้าน่าอัศจรรย์ นี่เป็นกรรมอันหนักที่มหาเศรษฐีนั้น เมื่อโภคะชื่อว่ามีประมาณเท่านี้หมายถึงว่าสมบัติที่มีประมาณเท่านี้มีอยู่ ไม่ใช่สอยได้ด้วยตนเองเลย เมื่อพระพุทธเจ้าเช่นกับพระองค์ทรงประทับอยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้ทำบุญกรรมอันใดหมายความจะยกมือไหว้ก็ไม่มีจะฟังเทศก็ไม่ฟัง บาตรก็ไม่เคยใส่ไหว้ก็ไม่เคยเคารพ นี่เป็นอันจุดจบของท่านมหาเศรษฐีอยู่ตรงนี้พระราชาทรงรำพึง แต่แก่พระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่า จริงเช่นนั้นพระมหาบพิตร ชื่อว่าบุคคลผู้มีปัญญาสาม ได้โภคะ ทั้งหลายมาแล้วย่อมไม่แสวงหาพระนิพพาน โอ้ตอนนี้พระพุทธเจ้าว่าถึงเรื่องพระนิพพาน หนึ่งตัณหาซึ่งเกิดจากเพราะอาศัยโภคสมบัติทั้งหลาย ย่อมฆ่าคนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนานดังนี้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตรัสบาทไปคาถาว่า โภคะทั้งหลายย่อมฆ่าคนตามปัญญา แต่ไม่ฆ่าคนผู้แสวงหาฝั่งโดยปกติ คนสามปัญญาย่อมฆ่าตนเหมือนฆ่าผู้อื่น เพราะความทะยานอยากในโภคะ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบ บรรดาประชาชนทั้งหลายมีทั้งพระมีทั้งคน ที่นั่งอยู่ใกล้องค์สมเด็จพระทศพลในเวลานั้น ต่างก็บรรลุอริยมรรคอริยผลไปตามๆกันมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้นเป็นอันมาก นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท การที่นำมาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องอปุตตกะเศรษฐีมากล่าวให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง ก็เพื่อจะได้ทราบชัดว่าบุญญากรรมที่ทุกคนทำไว้ย่อมให้ผลต่างกัน คนเราในเชื้อชาตินี้ได้ฟังมามาก อาตมาเองนะ่ะถูกคนปรารภมามาก เมื่อเกิดความยากเกิดความลำบากขึ้นมาในการใด เช่นมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเป็นต้นหรือความยากไร้เข้ามาถึงตนความเดือดร้อนเข้ามาถึง ก็พากันมารำพึงรำพัน กล่าวว่านี่ท่านบุญอย่างฉันทำทุกอย่างนะ บาตรจึงก็เคยใส่กฐินก็เคยทอด ผ้าป่าก็เคยถวายสังฆทานก็เคยให้ บทวิหารการประเรียนก็เคยสร้าง และก็การพระฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ประสงค์แสดงก็เคยฟัง เป็นอันว่าชาตินี้ฉันสร้างความดีทุกอย่าง แต่ทำไมบุญกุศลไม่ได้ช่วยให้ฉันมีความสุข นี่ฉันมีความทุกข์ทุกอย่างบางคนก็บอกว่า ดูที่สามีอยู่ดีๆก็แยกตัวไปซะแล้วไปหาภรรยาใหม่อย่างนี้เป็นต้น บางทีก็อีกกรรมที่เป็นกุศลไม่ได้ช่วยฉันเลยเวลานี้ชาวบ้านชาวเมืองเขามาคดเขามาโกงฉัน ฟ้องร้องฉันทรัพย์สินมีอยู่ก็ต้องสู้ความกัน เป็นนั้นว่ามีความลำบากต้องสิ้นทรัพย์ต้องสิ้นความสุข บางท่านก็ดูที่ท่านดูฉันทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ ร่างกายเต็มไปด้วยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจะหาความดีอะไรไม่ได้ ไอ้ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็รบกวนอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นอนุว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านมีความเข้าใจว่าเวลานี้ท่านทำความดี แต่ว่าท่านลืมความจริงไปอย่างหนึ่ง ว่าก่อนที่ท่านจะเกิดมานี้แต่ละชาติท่านทำอะไรมาบ้าง ความจริงผลของความดีของท่านก็ปรากฏแล้ว แต่ความดีที่ปรากฏยังไงการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อย่างเลวที่สุดก็เป็นบุคคลผู้เคยมีศีลบริสุทธิ์ หรือว่าเคยมีกรรมบทบริสุทธิ์กรรมบท10บริสุทธิ์มาแล้วในการก่อนจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ นี่การมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนมนุษย์ทั้งหลายก็เพราะอาศัยความดีที่เคยมีศีลและเคยมีกรรมบท นี่ทรัพย์สินทั้งหลายที่ท่านยังมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยการบริจาคทานการให้ในการก่อนให้ผล จึงมาให้ความสุขแก่ตนเป็นคนที่มั่งมีเสียทรัพย์ตามสมควร ที่เรียกว่าตามสมควรก็เพราะว่าให้มากก็ได้มาก ให้น้อยก็มีน้อยให้ทานแก่บุคคลที่บริสุทธิ์ก็มีทรัพย์มาก ให้ทานแก่คนที่ไม่บริสุทธิ์ก็มีทรัพย์น้อย ที่มีอาการไม่สม่ำเสมอกันเพราะอาศัยบุคคลผู้รับกับบุคคลผู้ให้กับวัตถุผู้ให้ ถ้าผู้รับบริสุทธิ์ผู้ให้บริสุทธิ์วัตถุทานบริสุทธิ์ทานถึงแม้ว่าจะน้อยนิดเดียวก็มีอานิสงส์มากเป็นมหาเศรษฐีได้ แต่หากว่าท่านมหาเศรษฐีคนที่กล่าวไปแล้วนิสัยตัวท่านเองขณะที่คิดจะให้ใจบริสุทธิ์ และท่านผู้รับคือพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เป็นพระบริสุทธิ์ วัตถุทานในคราวนั้นที่ให้กันไปก็เป็นวัตถุทานบริสุทธิ์ ถึงแม้ว่าทรัพย์ส่วนใหญ่ท่านจะโกงเข้ามาแต่สิทธิในการ บริโภคอาหารย่อมมีอยู่ก็ถือว่าทรัพย์ส่วนนั้นบริสุทธิ์ ท่านจึงได้เป็นมหาเศรษฐีได้ถึง7 ครั้งเป็นเทวดาได้ถึง7 ครั้ง ได้กรรมที่ตามสนองที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ฆ่าเด็กน้อยลูกชายของเจ้าของทรัพย์คือพี่ชายให้ตาย ต้องสนองท่านให้เป็นผู้ต้องตกในนรกสิ้นกาลนาน และอาศัยเจตนาที่ท่านไม่ดีในตอนหลังประนามคิดประนามพระปัจเจกพุทธเจ้า ว่ามีคุณค่าไม่เท่ากับทาสกรรมกร ของดีอย่างนี้พระไม่ควรจะกินเพราะกินแล้วก็นอนไม่ควรจะให้ ถ้าจะให้ทาสกรรมกรกินก็ดีกว่าแต่ถ้าว่าท่านเศรษฐีคนนี้ก็ไม่ได้แย่งทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นคือโภคะที่ให้แล้วกลับมา เป็นเพียงเจตนาของท่านชั่วฉะนั้นการเกิดมาในชาติหลังซึ่งเป็นมหาเศรษฐีแต่ละชาติ จึงไม่สามารถจะใช้ของดีได้ใช้แต่ของเลวเพราะเจตนาเศร้าหมองนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท กฎของกรรมตามที่นำมากล่าวนี้เป็นพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านกล่าวให้ฟังท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของท่าน เวลานี้ก็มองดูเวลาหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี